สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันอังคารที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทาง Facebook BOON News YouTube ช่องข่าวBOON News ยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เกิดมาสร้างบารมี เติมบุญเติมบารมี เติมความดีให้มากๆ บารมีก็มีสิบทัศ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี บารมีมีแบ่งเป็นสามระดับคือ ขั้นธรรมดา ขั้นกลาง และขั้นสูงสุด อย่างละสิบรวมเป็นสามสิบทัศ รวมแล้วเมื่อไหร่ ที่ดวงบุญดวงบารมีแต่ละดวงโตเท่ากันได้ เมื่อนั้นความปรารถนาของเราก็สมหวัง สอบผ่าน พ้นจากการอยู่ในวัฏฏะ หรือในสังสารวัฏไปสู่พระนิพพานได้ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณร ผู้สอบผ่านปริญญาธรรมประโยคหนึ่งสอง และปริญญาธรรมประโยคเก้า และบาลีศึกษาประโยคหนึ่งสอง ถึงบาลีศึกษาแปด พร้อมทั้งพิธีมอบดวงแก้วสามเณร ผู้ทรงบาลีไวยากรณ์ค่ะ โดยภายในงานขบวนอัญเชิญ ปริญญาบัตรพัดยศ พร้อมด้วยขบวนของพระภิกษุสามเณร ผู้สอบผ่านปริญญาธรรมประโยคหนึ่งสอง ถึงปริญญาธรรมประโยคเก้า พร้อมด้วยผู้สอบผ่านบาลีศึกษาหนึ่งสอง ถึงบาลีศึกษาแปด ของสำนักเรียนวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศและต่างประเทศ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม จากนั้นได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ได้มอบผ้าไตรและพระของขวัญแก่พระมหาปริญญาธรรมที่สอบผ่านปริญญาธรรมเก้าประโยค ปริญญาธรรมแปดประโยค ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค ปริญญาธรรมหกประโยค ปริญญาธรรมห้าประโยค ปริญญาธรรมสี่ประโยค ปริญญาธรรมสามประโยค และปริญญาธรรมประโยคหนึ่งสองพร้อมทั้งมอบรางวัลแก่ผู้สอบผ่านบาลีศึกษาประโยคหนึ่งสองถึงบาลีศึกษาแปดประโยค จากนั้นเป็นพิธีมอบดวงแก้วเกียรติยศแก่สามเณรผู้ทรงบาลีไวยากรณ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาอ่านทบทวนโอวาทโดยมีใจความโดยย่อว่า ญาติโยมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมพระไตรปิฎกจึงบรรจุอยู่ในภาษาบาลี ซึ่งขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชนอยู่เสด็จไปเทศสอนชาวโลกแต่ละหมู่แต่ละเผ่าแต่ละชนชาติต้องใช้ภาษานั้นๆของเขา ไม่งั้นจะไม่เข้าใจ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาพระอรหันต์ที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกได้ปรับภาษาทั้งหมดที่มีอยู่มาสู่ภาษาพระบาลี เพราะฉะนั้นภาษาบาลีจึงมีความสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นเสียงที่ออกในภาษาบาลีเป็นเสียงแท้ไม่ใช่เสียงแปล เป็นเสียงแท้ที่ออกมาจากศูนย์กลางกายโดยเฉพาะสระในภาษาบาลีเมื่อเทียบกับภาษาไทยจะเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นภาษาบาลีจึงนับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มีบุญก็ไม่ได้เรียนภาษาบาลี จากนั้นเป็นพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรเพื่อเป็นกองทุนการศึกษาภาษาบาลีแด่พระภิกษุสามเณร โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุวิทย์ธรรมิกมุนิ ปริญญาธรรมเก้าประโยค ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายตำราเรียนบาลี พิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษาพระบาลี พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การศึกษา และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต
ผู้อื่นข้ามไป
พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวาย
พวกเราก็ว่าง่าย
ก็ได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่คณะเจ้าภาพ และสาธุชนจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ผู้แทนพระภิกษุมหาปริญญาธรรม และคณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดในปีนี้ ได้สร้างกระแสไปทั่วประเทศแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัดที่จะได้รับกฐิน รวมทั้งผู้นำบุญทั่วประเทศและต่างประเทศ ก็ตื่นตัวและก็เตรียมความพร้อมในการทำหน้าที่สำคัญนี้ ซึ่งทุกท่านถือว่าเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ เพื่อจะนำกฐินไปทอดถวายตามวัดต่างๆทั่วประเทศ ช่วงนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของผู้นำบุญถึงความตั้งใจทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ เพื่อน้อมบูชาธรรม แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ไปรับชมพร้อมทางร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
การทอดกฐินปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ จากเดิม ห้าพัน วัดนะครับ ผมก็ได้ช่วยมาตลอด ทีนี้ถ้าขยายเพิ่มเป็น สามหมื่น วัด ก็ยิ่งเพิ่มบุญเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ การปฏิบัติเราจะต้องเพิ่มพลังการทำงานเพิ่มมากขึ้น
เจ้าอาวาสทุกวัด พระครูทุกวัดก็ตื่นเต้นดีใจด้วย ก็อยากได้กฐินเราพวกเราก็ยินดีและดีใจที่ได้ออกไปเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ
เป็นบุญพิเศษค่ะ เป็นบุญพิเศษที่หลวงพ่อคัดสรรให้กับลูกๆค่ะ ที่แบบว่าเราหาไม่ได้แล้วในในโลกนี้
ความรู้สึกแวบแรกมีความว่าหลวงพ่อกำลังเอาบุญใหญ่ให้ลูกๆเมื่อปีที่แล้วไม่ถึงปีนี้ตั้งสามหมื่นแสดงกับบุญครั้งนี้มันต้อง แรงมากใหญ่มากเราจะอยู่นิ่งไม่ได้ เราต้องกระโดดตัวลงไปทำจริงๆเลยใช่ไหมคะโลกใบนี้อาศัยพวกเราเป็นตัวเชื่อมหลวงพ่อท่านอ่ะ ใช้ให้เราเป็นสะพานเอาบุญไปตรงโน้นหน่อยบุญไปตรงนี้หน่อยแล้วเราก็ได้บุญมหาศาลหลวงพ่อท่านก็ได้บุญด้วย แล้วการที่เราไปเราไม่ได้ไปคนเดียวเรายังมีท่านผู้รู้มหาปูชนียาจารย์ยังติดตามเราไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปเนี่ยบางครั้งเราคิดว่า มันจะเป็นอุปสรรค แต่พอไปเขาจริงๆแล้วมันง่าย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 จริงๆถ้าคนไหนไม่ลงไปทำเสียดายบุญตรงนี้มากๆเพราะบุญนี้มันบุญใหญ่มากเราจะทำลำพังแต่ตัวเราเองไม่ได้ต้องไปชวนคนนู้นสิบบาทยี่สิบบาทสองบาทสามบาทมารวมรวมกันมันเป็นบุญกฐินแล้วเราไปบอกบุญเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าเราจะใช้คำว่าทอดกฐินทั่วไทยสามหมื่นวัดทำเท่าไหร่ก็ได้ งานนี้กอบกู้ ยอยกพระพุทธศาสนาแน่นอน
ปลื้มปิติด้วยนะครับ แล้วก็ว้าวมาก คือปีที่แล้วนะ ห้าพัน วัด ปีนี้เพิ่มมาอีก หก เท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ และก็หลวงพ่อได้คิด นะโครงการนี้ขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ที่จะฟื้นฟูศาสนาของไทยเราด้วย คือเป็นการเพิ่มจำนวนพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับ จากการที่เราออกพื้นที่เนี่ยจะเห็นว่าบางวัดเนี่ยมีแค่สามรูปบ้าง สองรูปบ้าง ปีนี้ท่านก็เลยหาคนมาบวชเพิ่มเติม เป็นการทำให้จำนวนครบในการที่จะรับกฐินได้นะครับถือว่าเป็นการสร้างนะครับฟื้นฟูพุทธศาสนาได้อย่างดีอีกทางหนึ่งด้วย นะครับเป็นพลังทำให้เราเนี่ยต้องทำงานนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยอาศัยผู้นำบุญแล้วก็สาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมการทำงานมากขึ้นเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาอีกทางหนึ่งด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากบางวัดเนี่ยเป็นเป็นวัดที่ค่อนข้างยากจนอยู่ในชนบทนะครับก็สามารถเอาเอาปัจจัยตัวนี้ไปพัฒนาวัดอยากจะเชิญชวนนะครับสาธุชนทั่วโลกนะครับได้มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมบุญกัน นะวัดละบาทก็ถือว่าได้บุญเยอะแล้วนะครับ สามหมื่น วัดนะครับก็ถือว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะครับที่เราได้เกิดมาครั้งหนึ่งเราได้พบพระพุทธศาสนานอกจากนี้ได้มาพบหลวงพ่อนะครับที่ชี้ทางให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะครับในทางที่ถูกต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ดีใจมากที่หลวงพ่อให้ลูกๆได้ไปเอาบุญให้หลวงพ่อด้วย แล้วก็ประสานงานและฟื้นฟูพุทธศาสนา แล้วก็มีความดีใจมากที่ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อเพื่อนำบุญนั้นถวายกับหลวงพ่อปีนี้ครบ แปดสิบ นะคะ ก็มีความดีใจมากคณะที่จังหวัดแพร่ก็ตื่นเต้น ประชุมกันหลายครั้งหลายครา ที่ว่าจะทำยังไงให้กฐินนี้ให้ทั่วถึงทุกวัดที่มีพระครบห้ารูป ยิ่งใหญ่มากค่ะ สามหมื่นวัดนะคะ เจ้าอาวาสทุกวัด พระครูทุกวัดก็ตื่นเต้นดีใจด้วย ก็อยากได้กฐินเราพวกเราก็ยินดีและดีใจที่ได้ ออกไปเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ เพื่อออกไปสืบศาสนาแล้วก็ไปบอกข่าวนี้กับวัดต่างๆ การฟื้นฟูศาสนาในครั้งนี้นะคะ สามหมื่นวัด ฟื้นฟูในลักษณะที่มีพระเข้ามาบวชมากขึ้น วัดบางวัดนี่มี มีพระอยู่สามรูป ท่านสามารถบวชได้อีกสองรูป อันนี้เป็นการขยายพุทธศาสนาและฟื้นฟูนะคะ มีหลายวัดที่ว่า ชวนกันมาบวชแล้วก็ได้กฐินปีนี้ค่ะ ปลื้มมากค่ะ รู้สึกว่าใจจะพองโตมาก หมายถึงว่า อู้ เราได้บุญเยอะเนาะ เห็นพระ เห็นคนมาบวชพระกันอย่างเงี้ย ดูแลวัดรักษาวัดให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วนึกถึงหลวงพ่ออีกทีว่าหลวงพ่อก็ปรารถนาตรงนี้ด้วยค่ะ ตื่นเต้นดีใจปลื้มมากๆเลยค่ะ
หลวงพ่อจะพูดเสมอว่า ให้ลูกๆทุกคนนะได้ไปปลื้มกับบุญที่ ที่หลวงพ่อได้สานฝันให้แล้วเราจะไม่ถอยถึงแม้จะท้อก็ไม่ถอยให้ไปรับบุญใหญ่กันนะคือคำนี้เป็นคำที่ทำให้เราแบบว่ามีแรงบันดาลใจยิ่งปีนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ ทางวัดในจังหวัดพะเยาก็มีความตื่นตัวอยากได้กฐินของหลวงพ่อนะคะเราไปแจ้งข่าวนะคะแจ้งข่าวกับ ทางวัดนะคะก็ไปขอ ขออนุญาต เจ้าอาวาสนะคะว่าปีนี้นะคะก็จะมีกฐินแปดสิบปีของหลวงพ่อธรรมชโยนะคะเข้ามาอีกแล้วไม่ทราบว่าทางวัดมีกฐินหรือยังนะคะทางวัดก็จะตอบรับทันทีเลยว่ายังไม่มี <laughs> ค่ะถึงแม้ว่าจะมีในพื้นที่นะคะก็ขอให้เราอ่ะเป็นต้นกฐินให้ค่ะกฐินในจังหวัดพะเยาเนี่ย จะไม่หายนะคะจะไม่หายแล้วก็จะไม่มีแบบทอนนะคะแต่ว่าเป็นกฐินที่งอกค่ะเป็นกฐินงอกจากหนึ่งแสนเนี่ยนะคะอย่างน้อยก็จะอยู่ที่ อย่างน้อยหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าขึ้นไป สูงสุดนะคะก็มีวัดหนึ่ง ได้แปดแสนค่ะท่านก็สร้างศาลาเสร็จเลยค่ะเนื่องจากว่าจะมีแบบชาวบ้านเขาก็จะมาร่วมกฐินสามัคคี ก็เกิดประโยชน์กับวัดในพื้นที่จากการที่ สร้างวิหารสร้างรั้วสร้างกำแพงอะไรเงี้ยค่ะก็สำเร็จไปลุล่วงไปด้วยดี
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญพิเศษ ซึ่ง หลวงพ่อมีอายุวัฒนะครบ แปดสิบ ปี ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ย ต้องทำอะไรเพื่อ หลวงพ่อท่านนะครับ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่เรา ต้องพยายามอย่างยิ่ง แล้วก็ทุ่มพลังกายพลังใจและพลังทรัพย์ เพื่อจะ ทำงานนี้ให้สำเร็จ
ขอเรียนเชิญนะคะทุกๆท่านนะคะได้มา ทอดกฐิน สามัคคีทั่วไทยนะคะ สามหมื่นวัดให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะเราต้องไปเป็นต้นบุญต้นแบบนะคะให้กับ คนทุกๆคนใน ที่ได้พบเห็นเรานะคะ
กฐิน สามหมื่นวัด บูชาธรรม หลวงพ่อของเราต้องสำเร็จ ด้วยมือของพวกเราค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดโครงการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ สี่สิบสอง รอบคัดเลือกระดับโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการจัดสอบในโครงการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ครั้งที่ สี่สิบสอง รอบคัดเลือกระดับโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน สองพันหกร้อยหกสิบสอง โรงเรียน รวมกว่า ห้าแสน คน ซึ่งการจัดสอบรอบคัดเลือกเป็นการจัดสอบภายในโรงเรียน แบ่งประเภทการสอบเป็นระดับดังนี้ ระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสอง โดยเนื้อหาที่ใช้ในการสอบคือ เนื้อหาธรรมะพื้นฐาน และมงคลชีวิตบัณฑิตน้อย ส่วนระดับประถมศึกษาตอนต้น ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื้อหาที่ใช้ในการสอบคือ วิชามงคลชีวิตและกฎแห่งกรรม ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาธรรมะ พร้อมทั้งได้นำความรู้ที่ได้รับมาใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นการคัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมสอบระดับจังหวัด ซึ่งการสอบรอบคัดเลือก นอกจากจะสอบด้วยกระดาษข้อสอบแล้ว ทางโครงการยังได้มีการพัฒนาระบบสอบคัดเลือกออนไลน์ภายในโรงเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกให้โรงเรียนได้เลือกสอบอีกด้วยค่ะสำหรับการจัดสอบรอบจังหวัดจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ณ ศูนย์สอบประจำอำเภอ พร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีซูเปอร์ไวเซอร์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไปจัดสอบเพื่อนำธรรมะไปสู่ใจเยาวชนค่ะ ศูนย์อบรมเยาวชนบางประหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนบางประหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม และเจริญพระพุทธมนต์ บทธรรมนิยาม ก่อนที่เจ้าภาพจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการมาทำบุญในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงคุณงามความดีของบุพการีผู้มีพระคุณ ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย และบุคคลอันเป็นที่รักที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว โดยการอุทิศบุญไปให้เพื่อให้เขาเหล่านั้นมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป นอกจากนี้ทางศูนย์อบรมเยาวชนบางประหันยังได้จัดพิธีปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งเป็นการปล่อยเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนั้น ถือว่ามีอานิสงส์เป็นอย่างมาก เพราะเป็นผู้ต่อชีวิตย่อมได้ชีวิตที่ยืนยาว ปลอดภัยมีความสุข และตราบใดที่ยังไม่สิ้นอายุขัย บุคคลนั้นจะไม่มีกรรมใดๆมาตัดรอนได้ และการช่วยให้สัตว์มีชีวิตที่อิสระเสรี ก็จะมีอิสระเสรีในการเข้าถึงธรรม ไม่มีสิ่งใดหรือกรรมใด ซึ่งการเข้าถึงพระธรรมและเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นดินแดนแห่งความสุขที่เสรีอย่างแท้จริงได้โดยง่ายค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยคณะสงฆ์วัดพุทธนอตไรน์เวสต์ฟาเลน ได้รับกิจนิมนต์ที่ร้านโพทอง เมืองโอเบอร์เฮาเซน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เพื่อจัดปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรค่ะ โดยกัลยาณมิตรสุวรรณาบิงเคิร์ด และกัลยาณมิตรยัสมินบิงเคิร์ด ได้เชิญชวนเพื่อนกัลยาณมิตรมาสั่งสมบุญร่วมกันที่ร้าน ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวไทย และชาวท้องถิ่นในเมืองโอเบอร์เฮาเซน มาร่วมทำบุญในครั้งนี้กว่า เจ็ดสิบ ท่าน ซึ่งกัลยาณมิตรสุวรรณาบิงเคิร์ด ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวทักทาย และแนะนำการฝึกฝนตนเองด้วยการทำทาน รักษาศีล และนั่งสมาธิ จากนั้นพระอาจารย์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีล ในการนี้คณะพระสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรยัสมินบิงเคิร์ด กัลยาณมิตรอเล็กซานเดอร์บิงเคิร์ด และกัลยาณมิตรสุวรรณาบิงเคิร์ด นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้เหล่ากัลยาณมิตรที่มาร่วมงานทุกท่าน ก็ได้พร้อมใจกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่บริเวณหน้าร้านด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ เพราะแม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญถึงที่บ้าน ต่อด้วยเจ้าของร้านและตัวแทนสาธุชนก็ได้น้อมนำภัตตาหารประเคนแด่คณะพระภิกษุ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก เพราะถ้าเทียบกับจำนวนที่ได้ไปเกิดในจำพวกสัตว์ต่างๆ ดังที่ท่านอุปมาว่า โอกาสการเกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากเหมือนโอกาสของเต่าตาบอด ที่ร้อยปีจะโผล่ขึ้นมาหายใจครั้งหนึ่ง ในกลางมหาสมุทรนั้น มีห่วงเล็ก พอกับคอของเต่าลอยอยู่ โอกาสที่เต่าจะโผล่มาสวมห่วงพอดีนั้นยากนัก แต่การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากกว่า เมื่อเราเกิดมาแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการสร้างบุญบารมี เราจึงจะรักษาความเป็นมนุษย์ และความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย และอนุเคราะห์ให้เราบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคต นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แจ้งข่าวงานบุญที่ทางวัดจะได้จัดในวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ ก็จะมีพิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดค่ะ ส่วนทางด้านวัดป่าธรรมกายนานาชาติ โทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ก็ได้จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์รุ่นที่ หนึ่งร้อยสาม ค่ะ โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน เก้า ท่าน ซึ่งทุกท่านได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิ รวมกันวันละ หก ชั่วโมง อย่างสบายๆ ทั้งยังได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ ได้ช่วยรับบุญพัฒนาบริเวณโดยรอบวัด และออกกำลังกาย เพื่อผ่อนคลายร่างกาย และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านมีประสบการณ์นั่งสมาธิที่ดี โดยได้กล่าวว่าก่อนมานั่งสมาธิมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดี ร่างกายตึงหลายส่วนตั้งแต่ศีรษะ ต้นคอ ขา เอว และยิ่งนั่งสมาธิความปวดก็ยิ่งมากขึ้น แต่พอมานั่งสมาธิที่วัดแห่งนี้ ได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์ ให้ปรับท่านั่งที่สบายได้ตลอดช่วงเวลาที่ปวดเมื่อย ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการปวดเมื่อยของร่างกาย หรือสามารถนั่งเก้าอี้ได้ ทำให้นั่งได้ดีมากๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ไม่เคยนั่งสมาธิได้นานขนาดนี้มาก่อน สามารถนั่งได้รอบละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้อย่างสบายๆ ร่างกายกลืนไปกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะนั่งในห้องปฏิบัติธรรม หรือนั่งในป่าก็ทำให้มีความสุขในทุกๆรอบ อีกท่านได้กล่าวว่ามานั่งสมาธิครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว มีการพัฒนาเรื่อยๆ ครั้งนี้เวลาในการนั่งสมาธิผ่านไปอย่างรวดเร็วในทุกๆรอบ จนมีความรู้สึกไม่อยากกลับไปทำงาน อยากนั่งสมาธินานๆ แต่ว่ามีภารกิจที่ต้องไปทำงาน จึงมีความตั้งใจจะหาเวลาที่เหมาะสม มาร่วมปฏิบัติธรรมระยะยาวที่วัดค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรม Mindful Relaxation Meditation สำหรับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับกิจกรรม Mindful Relaxation Meditation สำหรับชาวท้องถิ่นในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน สิบ ท่าน โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วันเฉลิม สมวังโส ได้มาแนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสมาธิ ทั้งยังได้แนะนำรูปแบบวิธีการนั่งสมาธิของวัดพระธรรมกาย และนำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา นั่นคือหลักสี่สอ คือสติสบายสม่ำเสมอสังเกต โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พร้อมทั้งให้ทำนอกรอบด้วยการทำอารมณ์สบายกับทุกจังหวะของชีวิต เมื่อทำตามหลักวิชาปัญญาก็จะเกิด ทำให้เกิดข้อสงสัยจากการสังเกตการปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบข้อข้องใจนี้ พร้อมทั้งให้ทุกท่านได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิให้เพื่อนๆได้รับฟัง เพื่อยืนยันว่าสมาธิดีจริง และเข้าถึงได้จริง ส่วนในช่วงท้ายพระอาจารย์ได้มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้บุญนิวส์มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงสิบสี่ อันดับที่สาม นครหลวงห้า อันดับที่สี่ นครหลวงหก อันดับที่ห้า แก้วภูธรแปด อันดับที่หก นครหลวงสิบหก อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่แปด นครหลวงเก้า อันดับที่เก้า นครหลวงสิบ อันดับที่สิบ นครหลวงสิบเอ็ด ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สอง จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สาม จังหวัดหนองคาย อันดับที่สี่ จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ห้า จังหวัดลำพูน อันดับที่หก จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่เจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่แปด จังหวัดอุดรธานี อันดับที่เก้า จังหวัดชลบุรี และอันดับที่สิบ จังหวัดนครพนมค่ะ และในช่วงนี้บุญนิวส์มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านจบ เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟลอร์ไบเทิลเวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่สอง เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย วันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี มีสุขภาพแข็งแรง ร่วมบวชบูชาธรรมในโครงการ อุปสมบทหมู่บูชาธรรม หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า วิหันยติ จิตตวสานุวัตตี ผู้ทำตามใจจะมีแต่ความเดือดร้อน สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ